สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยหายไปในช่วงนี้นะครับ ผมมักจะติดธุระเดินทางนะครับ ช่วงเช้านี่ซึ่งปกตินะครับเป็นเวลากลางคืนของที่เมืองไทยจะจัดจัดรายการกับหลวงตานะครับ ก็มีอันต้องนะเดินทางเป็นประจำ นะก็เลยขาดหายไปแล้วก็ส่วนที่ตัวเองจะอัดนั้นตอนเย็นก็กลับมาก็เหนื่อยนะครับที่ชีพจรลงเท้า มีเรื่องที่ต้องรีบชี้แจงให้พี่น้องแล้วจริงๆมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะขออนุญาตนะครับเข้าประเด็น ก็คง ที่จริงอยากจะพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ ก็มีพี่น้องถามมาว่าดร.คิดยังไงเรื่องรัฐธรรมนูญเราจะเอายังไงกันแน่นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อสำคัญถ้าทำไม่ทันนะครับก็ขอเป็นเป็นคราวหน้า วันนี้อยากจะชี้แจงนะครับเรื่องของขบวนการของประชาชนนี่แหละ นะครับก็มีคำถามอยู่หลายคำถามที่พี่น้องถาม นะครับตั้งขึ้นมานะครับ แล้วนะครับมันจะมันจะไปถึงไหนกันนี่นะครับแล้วจะเป็นผู้นำเลยไหมนะครับ ด็อกเตอร์กลับมาประเทศไทยนะเอาให้ชนะแล้วกลับมาบริหารประเทศอะไรทำนองนู่นไปนู่นเลยนะ จริงๆนะเอาในเบื้องต้นเนี่ยเอาเอาวัตถุประสงค์ส่วนตัวก่อนเลยก็ได้ นะครับ ส่วนตัวนั้นผมไม่ปรารถนาอำนาจทางการเมืองพี่น้องผมไม่ต้องการเอาอะไรทั้งสิ้นนะครับเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรเนี่ยไม่ได้ปรารถนาแล้วก็การจะไปเล่นการเมืองผมพูดอยู่หลายครั้งนะว่าผมไม่ปรารถนา แต่ผมปรารถนาจะให้บ้านเมืองมันอยู่ในร่องในรอย แล้วก็ให้คนที่เขานะครับ แสวงหาในเชิงในเชิงบริหารบ้านเมืองนะให้เขาได้มาทำงานแต่ทำงานในกรอบที่ประชาชนต้องยิ่งใหญ่ ผมจะทำอะไรนั้นก็คงเป็นลักษณะอยู่ข้างประชาชนเป็นเพียงดินลูกหลานพี่น้องแล้วก็หนุนให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้เท่าทันเติบโตแล้วก็มีการจัดการในลักษณะที่สามารถไปต่อรองอำนาจได้ นะครับพี่น้องที่ฟังผมมาตลอดก็จะก็จะได้รู้ได้เห็นและเข้าใจในบทบาทตรงนี้ นะครับ แต่ว่านะครับคงดันกันถึงที่สุดจนกระทั่งประชาชนชนะ ฐานะที่ผมอยู่นะครับเป็นภารโรงเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่หลังฉากเนี่ยเป็นความเต็มใจนะครับทำให้นะครับใครจะมองว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับ ผมไม่ถือในเรื่องศักดิ์ศรีไม่ถือในเรื่องว่าใครมากินแรงหรือว่านะครับใครจะใช้เราฟรีอะไรเนี่ยนะครับไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นนะครับ บางคนอาจจะมองโอ้ยนี่มันโง่จังเลยมันทำงานอะไรเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยนะนะความอิ่มใจนะพี่น้องความอิ่มใจกับศักดิ์ศรีความเป็น มนุษย์ที่เกิดขึ้นมาแล้วได้ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองได้ทำเพื่อคนอื่นนั่นนะ ถ้าพี่น้องอยู่ในตำแหน่งที่เคยทำอย่างนั้นบ่อยๆนะทำบุญบ่อยๆพี่น้องจะเข้าใจนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นไปเพื่อบ้านเพื่อเมืองนั้นนะครับ มันไม่ทำไม่ได้นั่นก็หนึ่งแต่ทำแล้วเนี่ยนะครับผลตอบแทน มันมีค่ามหาศาลนะครับอยู่ในห้องเรียนสอนอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนมหาวิทยาลัยที่อเมริกาที่ประเทศอื่นเราก็ได้ความรู้สึก นะครับ ระดับหนึ่ง แต่ว่าเมื่อมาทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองนั้นนะครับความรู้สึกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามัน rewarding นะครับเป็นสิ่งที่ให้รางวัลทางจิตใจกับเรา นะ <coughs> ก็ในส่วนตัวเนี่ยตอบแค่นี้ก่อน แต่ทีนี้สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ เป็นเรื่องของขบวนปฏิวัตินะสินะครับเราตั้งองค์คณะของประชาชนขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์มันเพื่ออะไรกันแน่ นะผมได้พูดไปบ้างแล้วแต่ก็จะสรุปให้พี่น้องได้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจะเข้าสู่การสู้รบเพื่อชิงอำนาจนะจากระบอบเผด็จการเนี่ยนะ มันมีอะไรที่ที่ต้องมากนะครับมาก ในเชิงทฤษฎีแล้วเนี่ย นะครับอันดับแรกนะครับ อันดับแรก สิ่งที่จำเป็นสำหรับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย นะ เราจะเอาไหนมาก่อนก็ได้นะ เอาละเริ่มต้นที่ทหารก่อนก็ได้กองกำลังเนี่ย บางคนพูดกันนักกันนะเอายังไงกันแน่นะครับ ถ้าไม่ใช้กำลังจะสู้เขาได้หรือไม่นะ จริงๆแล้วเนี่ยสูตรของการปฏิวัติที่สำเร็จรูปนั้นขาดกองกำลังไม่ได้พี่น้อง แต่กองกำลังนั้นนะถ้าเรามาสร้างนะฮะ พอเราสร้างปุ๊บเนี่ยแล้วถามว่าจะเอาทุนมาจากไหนเอาทุนมาแล้วปุ๊บขณะที่พวกนั้นมันมีอำนาจเนี่ยเราสร้างไปเมื่อไหร่จะทันเพราะเขากองทัพเขามีมาตั้งเท่าไหร่เขามีข้อมูลมีข่าวสารมียุทธศาสตร์มี นะครับหลักเกณฑ์มีตัวบุคคลมีทรัพยากรไม่อั้นใช่ไหมครับยิ่งวันนี้กองทัพไทยนั้นนะครับได้รับการหนุนจากกองทัพจีนด้วยเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุที่จะถึงขนาดมีเรื่องมีราวเนี่ยพี่น้องก็คงจะพอเข้าใจนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไทยจะกลายเป็นสมรภูมิรบ นะครับอันตรายแล้วประชาชนเนี่ยเมื่อสะสมกำลังอาวุธปุ๊บนะครับ มันจะไปสู้ทหารที่เขาฝึกมาตลอดได้ไง นะครับแล้วกว่าจะมาฝึกได้กว่าจะอะไรกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดไปตั้งกองอยู่จุดใดจุดหนึ่งนั่นก็คือการทำให้เกิดสงครามกลางเมืองซึ่งไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด นะ ทีนี้ <coughs> นะอาจารย์ชูพงศ์ก็จะพูดในแนวซึ่งผมเห็นด้วยก็คือ การให้กองทัพนั้น การให้กองทัพนั้นต้องมายืนข้างประชาชน นะครับการใช้กองทัพมายืนข้างประชาชนนั่นนะแน่นอนที่สุดนะ ผมคิดว่าสำคัญที่สุดประชาชนต้องเข้มแข็ง นะครับ ประชาชนต้องเข้มแข็งถ้าเข้มแข็งแล้วลุกขึ้นมาพรึบแล้วมันข่าวเข่าอ่อนนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นมาด้วยนะด้วยหลักการเนื้อหาสาระที่มันถูกต้องชอบธรรมเนี่ย นะครับคนทหารดีๆนะมันมีอยู่เยอะนะครับเขาก็พร้อมที่จะยืนข้างประชาชนแล้วก็ปกป้องพี่น้องประชาชนเพราะไอ้กลุ่มคนที่อยู่ในอำนาจแล้วก็เมื่อเห็นประชาชนเขาลุกขึ้นมาประกาศจุดยืนว่าเขาไม่เอาด้วยเนี่ยอย่างที่พวกเราพูดคุยกันว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะเราเป็นคนดีนะครับกำลังจะทำสิ่งที่ดีกับบ้านกับเมืองนะ เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยนะครับทหารก็พร้อมที่จะกลับใจแต่ทีนี้ลำพังนะมวลชนที่ลุกขึ้นมาพรึบพรึบพรึบเนี่ย ถ้ามันพรึบจริงทั่วประเทศจริงมันมีผลเยอะแน่ แต่มันไม่พอหรอก นะครับถ้าจะเป็นขบวนปฏิวัติจริงๆเดี๋ยวเนี่ยองค์ประกอบตัวอื่นนะก็สำคัญแต่องค์ประกอบแรกเนี่ยตัวที่จะทำให้กองทัพนะครับแต่ข้างในหรือว่าเกิดการเรียนรู้แล้วก็นะครับเข้าใจถึงบทบาทของตัวเองในโลกปัจจุบันแล้วก็นำไปสู่การทำในสิ่งที่ถูกต้องนั้น มันก็ ก็จำเป็นต้องมีการทำข้างในมีการต่อรองนะครับบางทีหลวงตาชูพงศ์ก็บอกซื้อตัวกันเลยนะอย่างนั้นเลย เอาละคนที่เกี่ยวข้องตรงนั้นในขบวนปฏิวัติเนี่ยมันมีอยู่หลายระดับ แต่คนที่ต้องทำก็ต้องทำถามว่าระดับพี่น้องทำได้ไหมได้สิครับ ถ้าเราคิดว่าวันที่เราลุกขึ้นมาเพื่อประกาศว่าเราจะไม่ยอมรับอำนาจของผู้ที่เป็นเผด็จการ เราจะปกป้องจะป้องกันตัวเองยังไง จะไม่ให้ทหาร ที่อยู่ในฐานะสั่งการนั้นสั่งการได้อย่างไรจะไม่ให้ลูกหลานเราซึ่งนะครับ เป็นลูกเป็นหลานเราทั้งนั้นถ้าพี่น้องเราในเต็มแผ่นดินเนี่ยหกสิบแปดจังหวัดที่ที่นะครับยื่นชื่อผ่านมามาที่ผมเนี่ยไม่ใช่ผ่านไปที่ใครนะมาที่ผมเนี่ยแล้วก็ยืนยันว่าเราจะร่วมขบวนการปฏิวัติกันตรงนี้ ถ้าเราสามารถจะทำให้มันพรึบเต็มแผ่นดินเนี่ยถามว่าถ้าเราได้หกสิบแปดจังหวัดจริงๆนะครับ ยึดมาได้จริงๆแล้วเนี่ยลูกหลานของพี่น้องหกสิบแปดจังหวัดนั้นมันก็มากกว่านะทนายทหารที่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็คิดแต่จะจ้องทำลายประชาชนหกสิบแปดราย พี่น้องนึกดูเออเอออีกนะหกสิบแปดจังหวัด พี่น้องก็นึกดูนะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่ามันยากมันก็ไม่ได้ยากหรอกพี่น้องก็คิดดู ญาติตระกูลของพี่ของทหารทั้งหลายที่อยู่ในตำแหน่งที่จะทำร้ายประชาชนนะมันอยู่ที่ไหนกันบ้าง พี่น้องก็เก็บข้อมูลกันเอาไว้ไม่ใช่ให้ไปฆ่าไปฟันนะครับ ถึงเวลามาก็คือต้องต้องทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อป้องกันตัวเองไม่ใช่เพื่อไปทำร้ายใครไปละเมิดสิทธิมนุษยชนใคร นะครับ ก็เชิญตัวมาบอกว่านี่ประชาชนเราอยู่ตรงนี้แล้วท่านเป็นญาติของทหารนะเป็นพ่อเป็นแม่ของทหารนายทหารคนสำคัญนะ มาอยู่กับเราแล้วเราโทรไปบอกนะลูกชายซะ ว่าจะได้ทำร้ายประชาชน นี่นี่คือแค่รายละเอียดที่คิดแบบนะนั่งตรงนี้แล้วก็คิด พี่น้องนะครับถ้ารู้ซะว่าอันแรกเนี่ยองค์ประกอบสำคัญคือต้องยึดกองทัพทำให้อาวุธนั้นไม่ทำร้ายประชาชนแล้วมายืนข้างประชาชนมาคุ้มครองขบวนประชาชน นะครับไม่ใช่ไปคุ้มครองตระกูลใดตระกูลหนึ่งและคนส่วนน้อย นะครับบวกกับพลังของพี่น้องประชาชน นะครับ โอเคนะพี่น้องก็คงได้ได้ไอเดียนะครับได้ความคิด ทีนี้องค์ประกอบของการที่จะไปสู่จุดที่ประชาชนลุกขึ้นมาแล้วก็ยึดอำนาจได้นั่นนะ นะครับสองนี่ก็ต้องตัวประชาชนนั่นเอง ตัวประชาชนเนี่ยจะต้องเป็นประชาชนที่ตื่นรู้นะครับต้องการการเปลี่ยนแปลงเข้าใจปัญหาทั้งหมดนะครับแล้วเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการที่จะบอกว่าส่วนไม่ดีมีอะไรบ้างส่วนที่เราต้องการให้มันดีมีอะไรบ้างนะครับ ประเทศไทยใหม่ อืมลักษณะมันควรจะเป็นอย่างไร นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็เราก็ตามเขานะเขาบอกเออต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับแต่เปลี่ยนตรงไหนอย่างไรแล้วใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีขั้นตอนอีกนะ มันมีบทความที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องการรัฐประหารในในใน อียิปต์ มันมีข้อเตือนใจเหมือนกันนะพี่น้อง เอ่อเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาแปลให้ฟังนะไม่ไม่ไม่ยาว เวลาที่เราบอกว่าจะยึดอำนาจมาเป็นของประชาชนเนี่ยถามว่าถึงตอนยึดอำนาจนะใครยึด ใครยึดแล้วใครที่ว่าจะเข้ามายึดเนี่ย นะครับแน่นอนบางอย่างมันออกตัวไม่ได้แต่ผมคิดว่าการโปร่งใสและการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมสำคัญที่สุดไม่งั้นไม่เป็นประชาธิปไตยอาจจะได้ใครไม่รู้เข้ามาเกิดดีไม่ดีจังหวะที่เกิดสูญญากาศทางการเมืองล้มเจ้าล้มไอ้พวกนายอภิสิทธิ์ชนไปได้เรียบร้อยปุ๊บดีไม่ดีจะกลายมาเป็นว่ามาอยู่ในมือของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีกองทัพอยู่ในมือด้วยแล้วก็มีอำนาจบารมีเสร็จแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บก่อนอำนาจช่วงที่ยึดใหม่ๆนะมันค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จเป็นรัฐบาลรักษาการชั่วคราวอะไรต่างๆนะ ถ้าคนกลุ่มนี้ไม่ได้แสดงตัวชัดเจนเสียแต่ต้นว่าจะเชิดชูอุดมการณ์ใดๆแล้วมีความเสียสละแค่ไหนอย่างไร แล้วก็มีการสานเครือข่ายกับพี่น้องประชาชนเป็นเนื้อเดียวกับประชาชนเนี่ยเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าพวกนี้เป็นตัวแทนปวงชน เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดผมถึงมาทุ่มเทเวลาอยู่กับพี่น้องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่จัดรายการปีสองพันสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยนะ นี่ก็ สี่ห้า ปีมาแล้วนะ แทบทุกวันนะครับไม่เว้นวันทำด้วยความเชื่อมั่นเพราะผมเห็นความสำคัญของการพัฒนาตัวบุคคล บ้านเราบางเมืองเราวันนี้นะครับตัวประชาชนนั้นถูกเขาแบ่งแยกแล้วก็ยุให้ทะเลาะกันจนวันนี้เนี่ยเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับทะเลาะกันโอ้โหแบบเรียกว่าจนกลายเป็นคนนิสัยไม่ดีไม่มีวัฒนธรรมของการเป็นประเทศประชาธิปไตยถ้าสันดานเรายังเป็นประเภทมองแล้วแบ่งแยกนะ มองแล้วแบ่งแยกมึงเป็นเสื้อเหลืองปุ๊บมึงเป็นควายมึงเป็น แมงสาบเป็นเสื้อแดงปุ๊บมึงก็เป็นควายนะ แล้วก็ฆ่ามันอะไรเงี้ยนะครับยุให้ฆ่ากันอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้มันไม่ใช่สังคมที่พัฒนาแล้วถ้าเราจะเริ่มต้นโดยการนะเกลียดชังกันเห็นร้ายกันว่าร้ายกันส่อเสียดใส่ร้ายป้ายสีนะครับไม่มีไม่มีจิตสำนึกของการเป็นผู้ที่มีอารยะไม่มีจิตสำนึกของการเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี แล้วเราจะเอานิสัยอย่างนั้นไปสร้างชาติได้อย่างไร นะครับทฤษฎีมดแดงล้มช้างเนี่ยผมเขียนไว้อย่างนั้น แต่ละคนต้องรู้ด้วยว่าสังคมที่เราแสวงหานั้นคือเป็นสังคมที่เราต้องสร้างขึ้นด้วยตัวเราเองณจุดที่เราอยู่และคนรอบข้างเราเพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาตัวบุคคลนะมันต้องทำแล้วต้องทำกันหนักด้วยจริงๆการปฏิวัติในประเทศจีนนะซุนยัตเซนเนี่ย พอท่านปฏิวัติอะไรเสร็จก็ต้องส่งมอบอำนาจต่อไปนะครับ นะเพราะตัวเองก็ไม่ได้ปรารถนาจะอยู่ในตำแหน่งท่านหวังว่าท่านก็พูดว่าจริงๆนะช่วงสิ่งที่น่าจะต้องทำมากกว่านั้นก็คือการปฏิวัติวัฒนธรรมคือการให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมแล้วพัฒนาตัวเองให้มากที่สุด เมื่อไม่ไม่สำเร็จเหมาเข้ามาเองก็ต้องมาจัดการนะครับปรับนะกระบวนทัศน์ปรับวิสัยทัศน์ก็ใช้ความรุนแรงเข้าข่มเลยว่าประเทศเขาใหญ่ นะครับซึ่งนะขั้นตอนของการพัฒนาตัวบุคลากรยกระดับมวลชนให้ตาสว่างแล้วใจสว่างนะครับพฤติกรรม นะพัฒนาขึ้นแล้วก็ใช้กระบวนการที่ที่มันเป็นอารยะแล้วก็มีความชาญฉลาดมีจิตใจที่สูงส่งนะครับ แล้วก็ไม่ยอมรับสิ่งที่มันชั่วร้ายแล้วก็ไม่ทำชั่วทำร้ายซะเองเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อฉลาดยกระดับอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้คนที่มาใช้อำนาจของประชาชนนั้นนะครับก็จะต้อง ต้องรับนโยบายของประชาชนไปต้องเกรงใจประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขบวนปฏิวัติก็ต้องประกอบด้วยประชาชน วิธีการในการที่จะให้ได้มาพัฒนาซึ่งกลไกของ การบริหารการจัดการแล้วรวมถึงอุดมการณ์และเป้าหมายโรดแมปต่างๆนั้นต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมมันถึงจะเป็นขบวนของมวลมหาประชาชนของจริงไม่ใช่ที่อุปโลกขั้นเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเพื่อสร้างภาพแล้วก็มีกลไกของเผด็จการนั้นคอยค้ำจุนแล้วก็มีสื่อคอยประโคมให้ดูเหมือนยิ่งใหญ่ พอได้อำนาจไปแล้วปุ๊บก็เห็นสันดานว่าไม่ได้ไปทำเพื่อประเทศชาติจริงๆไม่ได้ไปสร้างประชาธิปไตยจริงๆแต่เป็นการไปสร้าง นะระบอบเผด็จการให้มันเข้มแข็งยิ่งขึ้น ประชาชนสำคัญเพราะฉะนั้นในประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการที่จะคิดเป้าหมายของประเทศด้วย เขาต้องตื่นรู้ต้องเข้าใจประเทศมีปัญหายังไง ประเทศที่ไม่มีปัญหาที่เราต้องการนั้นเป็นยังไงแล้ววิธีการที่จะไปนั้นมีอะไรบ้าง นะครับแล้ววิธีการก็ไม่ได้ถูกสั่งจากส่วนกลางอย่างเดียวเมื่อท่านเข้าใจปัญหาทุกจุดแล้วก็เหมือนช้างจะกัดช้างใครอยู่ตรงไหนก็ต้องกัดตรงนั้นแล้วตัวเองจะต้องเป็นคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยตัวเองมันจะได้หวงอำนาจจะได้มีส่วนร่วมจะได้รับรู้ แล้วต่อไปที่สุดแล้ววันข้างหน้าเมื่อเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยประชาชนนะคือส่วนสำคัญ จะเลือกกำกับ นะครับผู้ที่มารับใช้ประชาชนผู้ที่เอาอำนาจของประชาชนไปใช้ผู้ที่เข้าไปใช้เงินภาษีอากรของประชาชนผู้ที่เป็นตัวแทนประชาชน นะประชาชนต้องตื่นรู้แล้วก็ต้องเข้าใจในสิทธิและเสรีภาพของตัวเองแล้วต้องหวงในสิ่งเหล่านี้แล้วจะต้องกำกับให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้น การจะกำกับถ้าเราไม่ไม่สานประชาชนให้เป็นเครือข่ายไม่มีการยกระดับประชาชนเนี่ยเราจะไปสู้เขาได้ยังไง นะครับจัดทัพมาเป็นขบวนปฏิวัติประชาชนอาจจะเริ่มเริ่มกันไปสนับสนุนกันไปกันมาแต่ถึงตอนที่จะต้องยาตราทัพเข้าไปเนี่ยเชื่อเถอะนักการเมืองพูดแสวงหาผลประโยชน์มันจะกระโดดเข้ามา ที่ผมมานั่งพูดกับพี่น้องแล้วเอาตัวเองมาเปลืองตัวตรงนี้เพราะผมต้องการให้ เสียงของประชาชนวาระของประชาชนมันชัดเจนที่สุดแล้วตัวของประชาชนก็ยกระดับขึ้นมาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นด้วยเมื่อจะมีใครขึ้นนะสมอ้างขึ้นมาเป็นผู้นำในในตอนหลังนั้นเขาก็ไม่ใช่ควรจะเป็นพระเอกแล้วกลายเป็นการสร้าง สร้างเอ่อนะเอ่อเอกเขาเรียกอะไรนะวีรวีรบุรุษเอกชน มันไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นผมถึงพูดในเรื่องของการมี อัศวินโต๊ะกลมในขบวนปฏิวัติแล้วให้มีตัวแทนสานเครือข่ายกันลงไป การจัดการอย่างนี้เนี่ยนะครับพรรคคอมมิวนิสต์ก็น่าจะเคยทำกระมังแต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้โปร่งใสไม่ได้มีอะไรที่ที่สามารถจะช่วยได้มากที่สุดแล้วมันก็คงจะเป็นลักษณะของนะครับการสื่อสารซึ่งมันจำกัดด้วยเทคโนโลยีต่างๆสายงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้สอดคล้องอะไรกันมากแล้วโดยวิธีการเป้าหมายในการจัดการนะครับซึ่ง หลายส่วนนั้นนะมันจำเป็นต้องไปสู้โดยการเป็นกองโจรนะใช้ชนบทล้อมเมืองก็กลายเป็นการใช้อาวุธใช้กำลังลอบทำร้ายอะไรกันจนเรียกกันว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนั่น นะครับ ก็ไม่ใช่วิถีทางที่มันที่มันมัน เป็นจุดแข็งที่สุดของพี่น้องประชาชนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องเข้มแข็งพี่น้องแล้วก็ขอให้ฟังนะขบวนที่จะเป็นปฏิวัติเนี่ยมันก็จะมีผู้ที่มาผลิตเนื้อหาผู้ที่ป้อนองค์ความรู้แล้วก็จะต้องให้ขบวนอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยมาช่วยนั่งคิดนะว่าจะทำยังไงซึ่งทิศทางไอ้ตรงเนี้ยความใสบริสุทธิ์ตรงนี้การใช้จุดแข็งของประชาชน นะมันจำเป็นที่จะต้องมีกลุ่มคนที่มาเป็นขบวนนำซึ่งขบวนนำเนี่ยมันต้องประกอบด้วยคนที่มาจากหลากหลายพื้นฐานอาชีพจะเป็นนักการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ดีนะจะเป็นประชาชนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเดียวก็ไม่ได้ไม่พอนะครับมันต้องเป็นคนทุกสาขาอาชีพคนที่นะมีจิตใจเข้าใจเรื่องปัญหาการบ้านการเมืองจริงๆเสียสละมีความกล้าแล้วก็มีจิตใจจิตสำนึกที่จะสร้างประชาธิปไตยยอมรับหลักการประชาธิปไตยแล้วก็เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนของประเทศชาติเป็นหลักจริงๆแล้วทั้งหมดในนั้นก็จะรวมใจกันเป็นหนึ่งพูดคุยกันเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็เอาประโยชน์ของประชาชนสูงสุดนั้นนะครับเทิดไว้เหนือหัวของทุกคนนะครับไม่ใช่ของกษัตริย์ไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น คืออุดมการณ์คือผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน นี่คือขบวนที่ผมพยายามจะสร้างขึ้น นะครับ ทีนี้แน่นอนนะ ขบวนนำต้องมี นะครับมันต้องมีแล้วตรงนี้จะเป็นใครบ้างอะไรยังไงนั่นนะพี่น้องก็ต้องไปดูภารกิจ เดี๋ยวก็มีเรื่องต่างประเทศอีกนะเรื่องกองทัพอีกแล้วเรื่องเศรษฐกิจปากท้องประชาชนเรื่องการจัดการมวลชนเรื่องการผลิตองค์ความรู้เรื่องการพัฒนาปฏิวัติวัฒนธรรมต่างๆมันจำเป็นต้องนะต้องต้องมีการจัดการต้องมีกลุ่มคนที่หลากหลาย ไอ้ตรงนี้เราจะรอให้มันอยู่โผล่ขึ้นมาสถานการณ์สุกงอมแล้วโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีการที่ผมคิดว่ามนุษย์ที่มีสติปัญญานี่ควรจะทำภาวะวิสัยนะครับมันเกิดขึ้น นะครับและเป็นไปพร้อมไม่พร้อมในบางทีเนี่ยการกระทำของเรานำไปสู่ความพร้อมมันไม่ใช่ว่าพอมีนะสภาพความพร้อมแล้วเราถึงมาทำแล้วก็ลุกขึ้นทำแต่ถ้าเราคิดว่าความพร้อมยังไม่เกิดเราก็สร้างความพร้อมแล้วถ้าความพร้อมมาถึง เงื่อนไขตัวแปรกลไกต่างๆที่เราต้องการให้มันเกิดก็ต้องพัฒนาไปถึงจุดที่มันรวมกันแล้วเนี่ยนะครับทั้งภาวะวิสัยอัตตวิสัย นะครับแล้วก็การจัดการเตรียมการต่างๆนั้นทำให้ทุกอย่างนั้นมันมันนะถึงจุดของมันได้ การเตรียมพร้อมและการจัดการไม่ใช่การไปเร่งนะฮะ เข้าใจผิดกันนะครับไม่ว่าใครจะอาวุโสแค่ไหนก็แล้วแต่ผมต้องถือว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยกับการปล่อยให้ทุกอย่างมันไปอย่างนี้แล้วในสุดเนี่ยจะกลายเป็นจะกลายเป็นเครื่องมือของคนที่เขามีศักยภาพมากกว่ามีประสบการณ์มากกว่ามีความอยากมากกว่ามีความหน้าด้านมากกว่า เพราะฉะนั้นต้องเตรียมประชาชนสำคัญที่สุดต้องเตรียมประชาชนถ้าประชาชนแข็งปุ๊บเนี่ยเขาจะเลือกคนที่เป็นผู้นำของเขาเอง ไอ้ผู้นำที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่านะครับนะมันไม่ใช่จู่ๆก็ทำเลยนะครับ นะพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็แสดงมันมันจะพัฒนาไปตามตามความเป็นจริงนั่นแหละนะครับไม่ได้ทำให้มันเกินเกินจริง การเตรียมการนี่ไม่ใช่การมาประกาศอะไรที่มันเกินจริงหรือมันใหญ่เกินตัวแต่ต้องดูเข้าใจกุศโลบายตรงไหนเป็นการประกาศเพื่อปักธงชี้เป้าหรือว่าตรงไหนเป็นการดำเนินการตรงไหนบนดินใต้ดินมันเป็นเรื่องซึ่งนะครับคนที่วางแผนนักวางแผนที่ชาญฉลาดต้องทำ มีคนเขาบอกว่าวีรบุรุษนะครับเกิดจากสถานการณ์หรือสถานการณ์สร้างวีรบุรุษผมก็บอกนะเรียนกับพี่น้องไปว่า สำหรับคนที่เป็นมหาบุรุษนั้นนะครับเป็นผู้ที่สร้างสถานการณ์ แต่นักปฏิวัติที่ชาญฉลาดนั้นจะต้องรู้จักทั้งสร้างสถานการณ์ และ ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการปฏิวัติ นะครับอาจจะเป็นภาษาวิชาการมากไปหน่อยแต่พี่น้องลองคิดตามฟังย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนประชาชนเนี่ยถ้าพี่น้องเรียนรู้และยกระดับขึ้นมาและมีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านี้มากเท่าไหร่เนี่ยความสำเร็จมันก็ยิ่งจะปรากฏได้มากเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยขบวนนำมันจะต้องพัฒนาแล้วมันควรจะมาจากตัวประชาชนแล้วมาจากการทำงานร่วมกับประชาชนไม่ใช่ใครก็ได้โผล่จากไหนไม่รู้มาจังหวะสำคัญแล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาเลย นะแต่จริงๆคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ปรากฏตัวก็ได้จริงๆนะผู้นำการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผมผิด มันคือพี่น้องนั่นแหละ มันคือนะพี่ๆผู้หญิงที่นะครับ ไปซื้อแท็บเล็ตไปแจกตามหมู่บ้าน อืมจะจามพี่น้อง <coughs> อากาศวันนี้ร้อนนะครับก็ก็มีจามมีอะไรบ้าง นะครับเข้าไปเพื่อไปแจกข้อมูลข่าวสารพี่น้องที่ไร้ซีดีแจกพี่น้องที่ไปไล่สอนพี่น้องชาวบ้านพี่น้องที่ตั้งกลุ่มกันสี่สาห้าคนเอาคลิปดีๆไปให้นั่งพูดคุยกันนั่นแหละคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มันแท้จริงนะครับแล้วถ้ามีการสารคุณภาพเชิงปริมาณคุณภาพแล้วทำให้มันลึกแล้วทำให้มันเกิดทุกมิตินะ พี่น้องพลังของประชาชนนี่แหละมันจะมันจะพาไปจริงๆและผู้นำการปฏิวัตินั้นก็จะเกิดมาจาก ความจริงที่ที่สอดคล้องกับนะวิถีของประชาชนความต้องการของประชาชนเกิดจากการที่คลุกคลีอยู่กับมวลชนจริงๆแล้วทำเพื่อมวลชนจริงๆไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองโดยมีการคำนวณเอาไว้ นะ พี่น้องลองพิจารณาคำพูดผมให้ดีนะครับมันผมไม่ได้ทื่อๆนะครับในลักษณะที่นะ ไม่ได้คิดน้อยอะนะครับคือมองละเอียดแล้วทีนี้เนี่ยนะครับขบวนปฏิวัติเนี่ย ตัวที่เป็นขบวนนำตรงนี้ ต้องเชี่ยวชาญทุกด้าน อีกด้านหนึ่งก็คือในแง่ของความคิดทฤษฎีของการปฏิวัติมันต้องมี ปฏิวัติเป้าหมายยุทธศาสตร์คืออะไร เนี่ยถ้ายุทธศาสตร์ผิดเนี่ยอาจารย์ชูพงศ์ก็ย้ำตลอดซึ่งผมเองก็ก็นะครับสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันเต็มที่เนี่ยก็คือเราต้องชี้เป้าไปที่ยุทธศาสตร์ที่มันที่มันใหญ่พอดีพอที่จะแก้ปัญหานะครับก็คือต้องเปลี่ยนระบอบนั่นเองนะครับล้มช้างทำไมล้มก็อันนี้ไม่ได้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมันนะมันผุมันเน่าอาจารย์สุรชัยเคยพูดก็ต้องล้มใหม่แล้วก็รื้อใหม่แล้วก็ต้องมาสร้างใหม่ นะเริ่มต้นจากศูนย์ไปเลยนะครับ อันไหนเศษวัสดุอันเก่าๆที่พอใช้ได้ก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่าอันไหนที่ไม่ไหวแล้วก็ต้องรื้อทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ นี่ก็คือยุทธศาสตร์นะครับหลักวิชาเนี่ย นะครับมีมวลชนมีกองทัพนะครับมีขบวนนำแล้วก็มี ยุทธศาสตร์ ซึ่งเนี่ยถ้าไม่มีการประสานงานเนี่ยตัวยุทธศาสตร์เอกภาพทางความคิดทางแนวทางเนี่ยมันจะไปไม่ได้ต่างคนต่างทำสเปะสปะเนี่ยมันไม่มันไม่เกิดเพราะฉะนั้นขบวนที่ทำเพื่อประชาชนเนี่ยก็คืออย่างน้อยสานมือสานแรงสานใจกันไว้แล้วมันจะนำไปสู่นะครับกิจกรรมต่างๆที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย ได้โดยปริยายถ้าประชาชนเข้มแข็งจริงแล้วข้อมูลต่างๆมันไหลกันขึ้นไปแล้วก็วิธีการนั้นต่อไปมันก็จะเป็นนะไม่ใช่ว่า one way top down นะแต่มันเป็นทุกส่วนเนี่ยไหลหากัน นะครับก็นะ ทีนี้ส่วนที่สำคัญเนี่ยซึ่งหลวงตาได้พูดผมเองก็ได้พูดมานานแล้วเหมือนกันว่า ต่างประเทศเนี่ยจำเป็นการต่อสู้ในยุคปัจจุบันเราไม่เอาต่างประเทศไม่ได้หรอกโดยเฉพาะการต่อสู้กับแชมป์เก่าซึ่งเขาอยู่ในอำนาจแล้วก็มีความเหี้ยมโหดเนี่ย แล้วมันตลบตะแลงนะครับน่ากลัวน่ารังเกียจเราจะต้องมีพี่น้องจากต่างประเทศมาช่วยแล้ววันนี้ยิ่งเจอจีนเข้ามีอิทธิพลเนี่ยการจะไปพูดคุยกับต่างประเทศขอความช่วยเหลือจะให้ใครไปพูดล่ะครับผมย้ำอยู่หลายครั้งนะครับ ดร.ทักษิณเอาฐานะอะไรไปถ้าแสดงตัวแล้วก็โดนเขาเขาเขากดหัว นะครับ ถ้าไม่มีตัวแทนประชาชนไปเนี่ย นะครับมันจะไปเกิดผลได้อย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องต้องบอกพี่น้องไว้นะคร่าวๆเลยว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีที่มาที่ไปไม่ใช่ตัวเองอยากจะดังนะ แต่มันต้องเกิดแล้วไม่มีใครทำ นะครับแต่ละคนก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองไปหลวงตาก็โม่หินไปนะครับอาจารย์สุรชัยพี่น้องอาจารย์หวานนะวันนี้ก็ยกระดับขึ้นมาเป็นนักปฏิวัติเต็มตัวนะ นะครับพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนระบอบแล้วก็ทฤษฎีที่ก้าวหน้านะครับประเด็นที่มันแหลมคมทั้งนั้นและพี่น้องเราก็ช่วยกันเต็มไปหมดเลย แต่ในส่วนของการจัดการต้องมีครับไม่มีไม่ได้ นะครับเมื่อตรงนี้มันเป็นช่องว่างอยู่ผมก็เข้ามาช่วยเอาหินที่หลวงตาโม่ไว้นั้นนะครับเข้ามานะครับทำเป็นซีเมนต์แล้วก็ราดไปกับพื้นนะครับทำหน้าที่ทำนะช่างมงช่างไม้ทั้งหลายเนี่ยทุกส่วนนะใครที่มันมีงานหลายด้านนะครับถ้าประสานกันได้ก็ต้องช่วยกันประสาน นะครับแต่นี้เนี่ยเวลาออกหน้าอย่างนี้มันก็ต้องมีการโจมโดนโจมตีก็บอกพี่น้องไปเลยนะฮะ วันนี้สายทหารเริ่มเข้ามาแล้วบอกว่าโอ้ยเนี่ยนะเพียงดินเป็นสายทหารโทโทเนี่ยนะคือมันจะกล่าวหาอะไรเนี่ยมันมันมันหน่อมแนมมากๆไม่นะ คือผมไม่ได้บอกพี่น้องไว้ก่อนที่ผมจะประกาศแล้วว่ามันผมจะถูกโจมตีทั้งจากพวกเดียวกันที่มีความอิจฉาริษยาและหมั่นไส้ นะครับกับพวกที่นะเป็นศัตรูที่เขากลัวแล้ววันนี้ยิ่งชัดสนธิญาณเอาขึ้นไปเป็นข่าวเรียบร้อย นะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยนะวิธีการของเราผมบอกแล้วเราสู้อย่างชาญฉลาดบนความได้เปรียบและความชอบธรรมไม่ต้องกลัวแต่ว่าเราไม่โผล่ให้เห็นหรอก นะครับคุณจะไม่รู้หรอกว่าใครอะไรเป็นยังไงบ้างแต่ขอให้พี่น้องเชื่อใจไอ้เพียงดินคนนี้ ลูกหลานของพี่น้องว่าใครก็มาซื้อมันไม่ได้ใครก็มาเอาความลับจาก มันไปไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ทำชั่วทำผิดกับบ้านกับเมืองนะ ที่บอกเนี่ยบอกด้วยความจริงใจทุกฝ่ายให้สบายใจเลย แล้วคิดทุกอย่างเพื่อจะให้ประเทศชาตินั้นมันลงเอยด้วยการที่ไม่ต้องฆ่าต้องฟันกันไม่เสียหายมากมายมหาศาลคนผิดคนชั่วก็จะได้สำนึกผิดแล้วก็รู้ตัวแล้วก็นะครับก้มหน้ามารับการพิจารณาโทษเสียแล้วก็นะครับเมื่อคุณไม่ได้ทำผิดเกินเลยก็อาจจะถึงขนาดต้องมาปรองดองพูดคุยกันนั่นมันเป็นเรื่องของความเป็นไปได้แต่ถ้าหนักหนาสาหัสแล้วไม่ยอมรับฟังเหตุไม่ยอมรับฟังผลเมื่อประชาชนชนะคุณก็ต้องรับผลกรรมของคุณไปตามนั้น นะครับ นี่เป็นความปรารถนาดีและจริงใจจากผมนะครับก็เรียนพี่น้องเลยทุกอย่างที่พูดไว้นั้นนะครับไม่ได้คิดแบบตื้นๆ ขอให้พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นนะครับในสิ่งที่ผมได้บอกไปนะครับรายชื่อนะครับผมจะต้องเริ่มกรองแล้วนะครับตอนนี้ก็มานะหลายจังหวัดนี่ทยอยมาเรื่อยๆแต่ยังอยู่ที่หกสิบแปดนะผมก็แปลกใจเหมือนกับว่าจังหวัดที่เหลืออื่นๆนั้นผมจะลองพิเคราะห์ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับจังหวัดเหล่านั้นนะ นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าจริงๆมีคนที่เห็นด้วยกับแนวทางในทั่วประเทศแล้วยิ่งเราปรากฏนะครับแนวทางชัดเจนซึ่งเดี๋ยวเนี่ยผมจะนะครับนำเสนอแนวทางที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นวันนี้เป้าหมายเราก็คือให้องค์กรนี้เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนไปพูดกับต่างประเทศได้นะครับทำงานอย่างเป็นระบบ จี้ในในในทุกแนวทางนะครับด้านกองทัพใครดูแลนะครับใครจะไปช่วยเหลือยังไงเอาความคิดมานะแม่ทัพทางด้านเศรษฐกิจนะครับจะช่วยเหลือพี่น้องอย่างไรจะเขียนกรอบของแนวทางเศรษฐกิจแบบใหม่ยังไงนะครับสังคมวัฒนธรรมการเมืองเป็นอย่างไรนะในแง่กฎหมายในแง่ต่างๆมันก็ต้องคิดต้องทำเอาไว้แล้วก็ให้มีการพูดคุยกันไว้ถึงเวลามาจู่ๆเนี่ยใครไม่รู้มาขีดเขียนนะครับเป็นรัฐบาลชั่วคราวแต่เราไม่รู้เป็นใครมาเนี่ยนะครับมันก็ต้องให้มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วมีการคัดกรองกันก่อนอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงนั้นก็ต้องไปดูความเป็นจริงนะครับว่ามันจะโผล่ขึ้นมาไหมนะครับแล้วก็เรื่องหลายเรื่องเนี่ยก็ปรึกษาหลายท่านนะครับบางอย่างนี่เราไม่ต้องประกาศให้ใครรู้หรอกนะครับการปฏิวัติไม่ใช่งานอาจารย์ชูพงศ์พูดบ่อยไม่ใช่งานประกาศในที่สาธารณะ นะครับงานปฏิวัติจริงๆเขาพูดกันในห้องลับ เอาละมันมีทั้งทั้งลับทั้งไม่ลับหลายเรื่องเนี่ยมันลับไม่ได้เพราะเรากำลังนะครับกำลังชี้แจงมวลชนก็ต้องอธิบายกันอย่างนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องลองนะไม่ต้องเชื่อผมในตอนนี้นี่คือมาชวนคิดชวนคุยตัวผมเองนะครับชวนพี่น้องให้คิดตามแล้วก็เอาไปปฏิบัติผมเป็นเจ้าของเป็นคนคิดทฤษฎี นะครับเชิงกึ่งวิชาการให้พี่น้องเอาคิดไปปรับไปทำก็เป็นเชิงเชิญชวนด้วยแต่เนื่องจากผมไม่มีความปรารถนาที่จะไปใช้อำนาจตรงนี้นะครับบอกพี่น้องว่ายืนยันมาตลอดผมไม่มีความปรารถนาที่จะใช้อำนาจนะครับทางการเมืองและไปหาผลประโยชน์นะครับพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอย่างนี้นะครับแล้วให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะตัดสินปัญหากันและต่อสู้ด้วยกันนะครับแล้วก็นำพาประเทศชาติให้พ้นจากภัยพิบัติตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับมีเวลานี่สามสิบนาทีพอดีนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ